สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม3นอยเนาะจากงวดประจำวันที่29เนาะเดือน6 2564เนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลเนาะค่ะผลของวันที่28เนาะ28เดือน6 2564เนาะค่ะผลที่ออกเนาะค่ะพิเศษ9200ปกติ58 49 VIP 60 87เนาะค่ะเนาะแอดก็ให้เป็น2ชุดเนาะค่ะชุดเด่น1กับชุดกัน0เนาะค่ะเนาะพิเศษ92 92กับบ่มีเนาะจะมีแต่1991เนาะค่ะเนาะหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า00 00กับมาเข่าเลขชุดกันเนาะค่ะแต่ว่าเจาะบ่เข่าเนาะค่ะเจาะขามมาเป็น01 03เนาะค่ะเนาะกับบ่เข่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะกับหลุดเนาะค่ะเนาะ ปกติ58 58กับบ่มีเนาะค่ะเนาะหลุด49 49กับหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า VIP 60เนาะค่ะ60กับมาเข่าชุดกันเนาะค่ะเนาะ ชุดกัน06ตัวกลับเนาะค่ะเนาะ87 87กับบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับหลุดเนาะสรุปกับเขาแค่น้อยเดียวเนาะค่ะน้อย VIP 60เนาะค่ะตัวกลับ06เนาะชุดกัน0เนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวตามต่อวันที่29เนาะค่ะพี่น้องค่ะ29 4สูตรมัดรวม3นอยคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้จะให้เป็น เด่นเนาะจ้ะ เด่น8กับ9เนาะจ้ะสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะสายรูดสายวิ่งเนาะ8 9เนาะผู้ใดมักรูดมักวิ่งเนาะค่ะก็ไปนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะค่ะเนาะสายรูดสายวิ่งเนาะ ส่วน8ก็จะให้เป็น8 1 8 2 84 85 88 89เนาะค่ะเนาะ ส่วน9 91 92 94 95 96 99เนาะค่ะ ส่วนเลขกำลังวันก็จะให้เป็น8 5 4 9เนาะค่ะเนาะ ไปกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไปกลับทุกครั้งเนาะ ไปกลับ เดี๋ยวแอดจะเลือกตัวที่แอดมักให้เนาะค่ะเนาะ ตัวที่แอดมักเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดกับเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับให้ก็ลองจับอยู่ในตารางนี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเทื่อมีตัวถืออกถือใจเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะก็ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ